ทำไมถึงต้องมาเป็นออแพร์ที่เยอรมนี สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีว่าที่ออแพร์ทุกๆท่านนะคะ ก็ welcome back to ช่องของไฮนะคะไฮกิติกาเยอรมันบ้านเกิด <laughs> เนี่ยได้ชื่อเขาเรียกว่าอะไร ได้ชื่อตอนมาใหม่ละอ่ะเป็นเยอรมันบ้านเกิดละกันที่จะได้แบบว่ามาพูดคุยถึงแบบประเทศเยอรมันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาพูดถึงว่าแบบในการที่เราจะไปเที่ยวแบบทัวร์ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยจากเยอรมันไปประเทศเคียงในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็จะได้แบบเนาะช่องของเราก็จะได้แบบมีความแบบช่องเยอรมันบ้านเกิดอะไรอย่างงี้ <laughs> ดูแบบสาวผมทองขึ้นมาเลยอะ <laughs> ในสมัยก่อนใช่ปะเราจะแบบผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะว่าเฮ้ยอยากจะไปอยู่เมืองนงเมืองนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้หาผัวฝรั่งแล้วจะได้ไปแน่ๆแต่ว่ามันสมัยนี้แล้วอะแบบเด็กไทยมันเก่งอะวัยรุ่นไทยมันเก่งอะไรประมาณเนี้ยก็มาวีซ่าออแพร์ประเทศเยอรมนีเนี่ยคือส่วนมากเลยใช่ไหมคะเป็นประเทศที่เขาเปิดมากๆเลยนะเปิดคนแบบมีความสามารถเข้ามาประเทศเพื่อที่จะได้แบบคือมันต่อวีซ่าคือมันทำวีซ่าเปลี่ยนวีซ่าได้หลายอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วคือหนึ่งวีซ่าเลยนะคะที่วัยรุ่นไทยอ่ะจะชอบมามากก็คือวีซ่าออแพร์เพราะเป็นวีซ่าที่แบบง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดจะให้เรามาวีซ่าแบบที่มันง่ายกว่านั้นคืออะไรวีซ่าแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันยากที่สุดเลยนะวีซ่าอันนั้นอะ <laughs> ก็คือแบบว่าออแพร์เยอรมันนะคะรับตั้งแต่อายุ 18 ปีถึง 26 ปีบริบูรณ์ค่ะโอเคค่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะคะไฮก็จะมาพูดถึงว่าทำไมถึงต้องมาเป็นออแพร์ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็คือว่าวันเนี้ยไฮทำแบบเป็นข้อดีข้อเสียมาให้ทุกคนเลยนะคะ แบบว่ามันจะได้ดูแบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาพูดถึงข้อดีหรือข้อเสียก่อนดี เอาเป็นข้อดีก่อนละกันที่ไฮแบบนำเสนอสุดๆที่ไฮแบบชอบสุดๆเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ข้อดี vs ข้อเสีย
vs ข้อเสีย ข้อที่1นะคะ ก็คือง่ายมากวีซ่าผ่านง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นประเทศที่วีซ่าผ่านง่ายมากวีซ่าออแพร์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ถ้าเรามีสัญญามีอะไรจาก host family ของเราใช่ไหมหรือ Gastfamilie ของเราเนี่ย เราไปยื่นวีซ่า มันผ่านง่ายมากบางคน 1 วันผ่าน บางคน 2-3 วันผ่านอะไรประมาณนี้ แต่ว่าบางคนก็จะนานหน่อยเพราะว่าสัญญาเรามีปัญหาอย่างเช่นไฮจะนานกว่าคนอื่นหน่อยเพราะว่าสัญญาไฮมีปัญหาแล้วก็แล้วแต่ทางเลยแล้วก็ข้อที่หนึ่งนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราอายุเกินออแพร์แล้วอะเราสามารถมาเยอรมันด้วยอะไรได้บ้างคือเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นทำอาสา อายุเกินแล้วมาทำอาสาได้ หรือ Ausbildung ก็ได้ Ausbildung ก็คือเป็นการแบบมาทำสายอาชีพ ถ้าพูดแบบว่าในไทยก็คือเรียนสายอาชีพอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในทางเยอรมันจะไม่ได้เรียกว่าเรียน ทางเยอรมันจะเรียกว่าทำหรือเป็นวีซ่าเรียนภาษา แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าวีซ่าเรียนภาษาจะเริ่มยากขึ้นมาแล้ว คือแบบบางคนโดนปฏิเสธวีซ่าอะไรประมาณนี้ค่ะ 2หลายๆ คนอาจจะชอบเลยอันเนี้ยจริงๆ ก็คือราคาถูกมาก ใช้งบประมาณถูกมากนะคะสำหรับใครที่แบบมาเองไม่ได้ผ่านเอเจนซี่อย่างเงี้ย คือค่าใช้จ่ายอาจจะไม่ถึง 50,000อือฮึคือถูกมากเพราะว่าเอกสารทำเองหา host family เองใช่ไหมแล้วก็อาจจะเสียค่าเรียนภาษาคือจริง ๆ แล้วอะสอบแค่ A1 อะมาเนี่ยก็ได้นะคะ แต่ว่า A1 ถ้าเรามาที่เนี่ยเราจะลำบากตรงที่เราจะพูดไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเรามี A2 ก็จะพอสื่อสารได้นิดๆหน่อยๆ พอได้แบบถูๆไถๆไปแต่ A1 คือพูดไม่ได้เลย อือฮึก็คือเดี๋ยวขอลงลึกหน่อยก็คือ ถ้ามาเองใช่ไหมคะ ค่าเครื่องบินก็อยู่ที่ไม่ถึง 20,000ก็มี บางบ้านอาจจะจ่ายค่าเครื่องบินให้แต่จริง ๆ แล้วอะในประเทศเยอรมนีไม่มีในกฎหมายนะคะ ที่แบบว่า host family จะจ่ายค่าเครื่องบินให้จริง ๆ เราต้องรับผิดชอบตัวเราเอง แต่บางบ้านเขาแบบเจอบ้านที่แบบเปย์หน่อยอะไรเงี้ยก็ดีไปถือว่าทำบุญมาเยอะ <laughs> โอเค แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะหมดไปกับค่าวีซ่า วีซ่าก็ไม่เท่าไหร่ วีซ่าไม่แพงค่ะ แล้วก็สอบภาษา อันนี้น่าจะประมาณ 4,000 5,000 นะ ถ้าสอบในกรุงเทพ แต่ว่าถ้าเกิดสอบต่างจังหวัดอย่างอุดรปะ หรือน่าจะอุดรถ้าจำไม่ผิดจะประมาณ น่าจะ 6-7 พันค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดผ่านเอเจนซี่ แต่ถ้าเกิดอย่างไฮไฮจ่ายแพง เพราะว่าไฮเรียนภาษาไฮจ่ายค่าภาษาแพง ใช่ค่ะไฮจ่ายทั้ง A1 A2 มาเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เสียนู่นนั่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ อือฮึแต่ว่าจริงๆแล้ว A1 นะคะ บางคนเขาก็เรียนเองแล้วก็สอบเอง แล้วก็ดันผ่านอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าแบบเขาเก่ง แต่ว่า มันก็น้อยอะสอบให้มันผ่านมันไม่ยากทุกคน แต่ถ้าเกิดสอบให้มันได้ใช้จริงอะมันยากตรงนี้แหละ เพราะแบบบางทีเรามาครอบครัวอุปถัมภ์อาจจะแบบไม่โอเคที่เราแบบสื่อสารไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ 3อยู่ฟรีกินฟรีกับ host นะคะแปลว่าอาหารพื้นฐานอะจะอยู่กับ host หมดเลย แต่ถ้าเกิดเราอยากกินอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ย เราก็สามารถไปซื้อมากินได้ แต่บางบ้านแบบ host เปย์ของกินแบบเยอะอะไรเงี้ยนี่ก็คือดีไป หรือไปกินข้าวข้างนอก host พาไปกินข้าวบ่อย host จ่ายให้ อันนี้ก็ดีไป ฮายก็แนะนำให้คุยก่อน match ก็คุยกันดีๆค่ะ 4เรียนภาษาฟรีนะคะ ตอนนี้ทางกฎหมายเยอรมันนะคะ เพิ่มค่าเรียนให้แล้วค่ะ ทุกคนได้ประมาณปีละ 800 กว่าออย แต่จำไม่ได้ว่า 800 เท่าไหร่คือเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ 5 ค่ะ เที่ยวฟรีในประเทศคือยังไง <laughs> บางคนอยู่ในเมืองนะคะ เรียนภาษาเนี่ย เรียนภาษาเยอรมันในสถาบันใช่ปะ host เขาก็จะจ่ายค่าตั๋วรถให้เดือนละ 49 ออย อันนี้เราสามารถไปรู้สึกว่าจะไปทั่วประเทศได้เลยในตั๋วนั้น แต่ถ้าเกิดบางบ้านที่เรียนออนไลน์อย่างเช่นไฮไฮก็จะไม่ได้ตั๋วเพราะไฮอยู่ต่างจังหวัดแบบมากๆ เวลาจะไปไหน host ก็จะไปรับไปส่งแทน ประมาณนี้ค่ะไฮก็จะไม่ได้ตั๋วเดินทาง เพราะว่าไฮไม่ได้เรียนภาษาในสถาบันไฮเรียนออนไลน์100%แล้วเวลาที่ไฮจะไปไหนไฮก็ต้องซื้อตั๋วไปเอง แต่ว่าจริงๆอะที่เยอรมันมันดีตรงที่แบบว่ามันมีตั๋วแบบ อย่างเช่นไฮอยู่ทางเหนือใช่ไหมไฮสามารถซื้อตั๋วที่ไฮเที่ยวทางเหนือได้ทุกคนในเป็นตั๋ว1วันหนึ่งคนอะมัน 25 ออย แต่ถ้าเกิด2คนมันจะถูกมันจะตกคนละ 11 ออย คือมันดีมากทุกคน แล้วก็การเดินทางใช่ไหม คือวันนั้นไฮจะเข้าไปในเมือง ไฮก็เลยจะต้องนั่งรถบัสเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะไปลงสถานีรถไฟ แล้วก็ต่อรถเอารถไฟอะไปในเมืองอีกทีหนึ่งคือไปหาพี่มอนถูกปะแต่ทีเนี้ยไฮก็บอกเขาว่าฉันสามารถซื้อตั๋วกับคุณได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้แต่ว่านู่นนั่นนี่นั่นปุ๊บก็คือว่าตั๋วรถบัสไฮไม่ต้องจ่ายให้จ่ายทีเดียวคือตั๋วรถไฟให้แบบเฮ้ย Amazing Deutschland มาก เพราะประเทศไทยคือไม่นะคะ เรานั่งรถบัสไปเราก็ต้องจ่ายเองทุกอย่าง ไม่ได้ไปจ่ายทีเดียวเหมือนที่นี่ ที่นี่จ่ายทีเดียวให้แบบ ดี อ่ะลืมบอกไปนะคะ แต่ตัว 49 ต่อเดือนเนี่ย รู้สึกว่าใกล้จะยกเลิกแล้ว ตอนนี้ยังไม่ยกเลิกนะคะ แต่ว่าใกล้แล้วต่อ6จบจากออแพร์อยู่ประเทศเยอรมันต่อได้ไหมหรือต้องกลับประเทศคำตอบอยู่ได้นะคะ แล้วก็อยู่ได้หลายวีซ่ามากๆ ก็คือแบบประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่เปิดโอกาสแบบสุดๆ ให้กับชาวต่างชาติย้ายมาเยอรมันมากๆเลยนะคะ ต่อวีซ่าอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างนะคะ เช่น 1. วีซ่าอาสา FSJ BFD อะไรพวกนี้ทุกคนมีให้ทำเยอะมากๆ 2วีซ่า Ausbildung ถ้าเราสอบภาษาได้เร็ว เราสามารถทำ Ausbildung ได้เลย Ausbildung ก็คือเรียนสายอาชีพ 3 V เรียนภาษา 4 V เรียนมหาลัย แต่ว่ามหาลัยจะต้องระดับภาษาต้องอยู่ที่ C1 นะคะ ต้องสอบให้ได้ในตอนที่ทำ Au Pair 5 อันนี้คือแบบวีซ่าที่หลายๆคนใฝ่ฝัน วีซ่าแต่งงานค่ะ <laughs> ส่วนมากเลยนะคะ สาวโสดหรือไม่โสด สาวแกร่งละกัน คนไทยวัยรุ่นไทยนะคะ ที่มาเยอรมันส่วนมากนะคะ จะทำอาสาก่อนอย่างเช่นของไฮไฮก็จะทำอาสาก่อน เพื่อที่จะแบบเรียนรู้ภาษาเพื่อที่ให้เราพร้อมในการแบบไปทำ Ausbildung อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เรียนรู้เรื่องนะคะ แต่ว่าเราต้องสอบภาษานะคะ แต่ถึงไม่สอบภาษามันก็มีที่ให้เลือกอยู่อย่างเช่นแบบ เรามีระดับภาษา A1 ใช่ไหม เราไปทำที่นั่นอย่างเงี้ย เราเรียนใกล้จบเราสามารถไปสอบภาษาได้ หรือเราใช้แค่ A2 ก็ได้ คือแบบมันเยอะมากๆ ขอแค่มาให้ได้ เราก็จะอยู่ได้แค่นั้นแหละ 6 นะคะ เออไม่ใช่ 6 แล้วก็ 6 อีกทำไม 7 ไม่พ้นเรื่องเที่ยวอีกแล้วค่ะ <laughs> ก็คือว่าประเทศเยอรมันนะคะ ทุกคนมันอยู่ในยุโรปใช่ปะและทีเนี้ยมันมีประเทศใกล้เคียงอะเยอะมากๆทุกคน ก็คือแบบติดเลยคือสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรีย อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันสามารถขับรถไปได้เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะติดกับทางใต้นะคะ พวกแบบลินเดาโบเดนเซอะไรประมาณเนี้ยนั่งเรือ น่าจะนั่งเรือข้ามไปได้ คือมันฟรีวีซ่าอยู่แล้ว เรามาเราก็ไปได้ เรานั่งขับรถไปอย่างเงี้ย หรือนั่งรถไฟไปอะไรเงี้ย ถ้าอยู่ทางเหนือก็จะติดกับเดนมาร์ก ก็ไปได้อีก เที่ที่หลายคนอยากจะมาน่าจะเป็นอิตาลี อิตาลีคือใกล้อะไรเงี้ย เที่ยวได้หลายประเทศอะอยู่เนี่ยเอาจริงๆ คือนี่แหละที่ชอบ อันนี้ก็เป็นข้อหลักๆที่ไฮยกมานะคะ เราก็มาดูข้อเสียกันบ้างหนึ่งเลย เงินเดือนน้อยมากต้องจัดการดีๆ เงินเดือนอยู่ที่ 280 ต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยก็ 10,000 เราอะอยู่กินกับที่นี่นะคะ เราก็จะไม่ได้เสียตรงนี้สองอึดอัดค่ะ ไม่ว่าเราจะได้บ้านที่ดีขนาดไหนไฮก็มั่นใจได้เลยว่า เราไม่สามารถอยู่ได้แบบเต็มที่อะ <laughs> เพราะว่าเราอยู่กับคนอื่นนะคะ เราต้องใช้เวลาปรับตัวเยอะของไฮไฮอยู่ 4 เดือน นี้จะเข้าเดือนที่ 5ไฮเพิ่งรู้สึกว่า กำลังชิน <laughs> ข้อที่ 3 เสี่ยงมากๆ ที่จะเจอบ้านที่แบบไม่ตรงปก แต่ว่าอย่าไปทนนะคะ เราแบบสามารถเปลี่ยนบ้านได้เลย ยิ่งมากับเอเจนซี่นะคะ ยิ่งจะเปลี่ยนบ้านง่าย แต่ถ้าเกิดมาด้วยตัวเองก็ ได้อยู่เพราะว่าคนไทยทั่วประเทศขอความช่วยเหลือได้นะคะ 4ค่ะ เครียด เครียดแบบเหมือนเราต้องแบบ work from home 100% อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเรียนภาษา เพราะว่าเราต้องมีใบภาษาเพื่อที่จะไปทำอย่างอื่นต่อไปเปลี่ยนวีซ่าไปอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าภาษาเนี่ยยากกว่าภาษาอังกฤษเยอะเลย ประมาณนี้ค่ะ ข้อเสียหลักๆก็คือแบบเหนื่อยอยู่กับเด็กมันเป็นงานที่ไม่เสร็จ แล้วมันก็เหมือนแบบอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยแบบเชื่อป่ะไฮอะอุดอู้สุดๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าไฮดีว่าไฮมีเพื่อน แต่ว่าก็เดินทางไปหายากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าบ้านไฮต่างจังหวัดสุดๆ ต้องแบบไปขึ้นรถไฟเราก็ไป แต่ว่าจริงๆเขาไปส่งได้นะ แต่ว่าเราก็เกรงใจอะไรอย่างเงี้ย เราอยากไปเวลาที่เราตั้ง ประมาณนี้ค่ะ ข้อดีข้อเสีย แต่ว่าถ้าเกิดทุกๆคนอยากละเอียดกว่านี้ หรืออยากจะรู้ประมาณไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อให้อีก ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ